สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับเรากลับมาต่อกันที่เรื่องราวของจอร์จ เบสนะครับสำหรับช่วงท้ายอาชีพของนักฟุตบอลในสมัยก่อนเนี่ยครับเราอาจจะคุ้นเคยกันที่ช่วงอายุราวๆสามสิบปีสามสิบเอ็ดปีคือมันอาจจะไม่ได้ยืนยาวเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับที่เล่นกันจนถึงอายุแบบโอ้โหสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบอะไรแบบนี้ครับแต่ถึงแม้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยช่วงอายุราวๆสามสิบปีสามสิบเอ็ดปีมันจะถือว่าเยอะมากๆแล้วก็ตามแต่ว่าจอร์จ เบสครับเขา น้อยกว่านั้นอีกคือเขาแตกต่างออกไปครับจอร์จ เบสเลือกที่จะจบเส้นทางอาชีพของเขาตั้งแต่เขาอายุได้เพียงแค่ยี่สิบแปดปีซึ่งว่ากันตามหลักที่ควรจะเป็นแล้วนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเราจะถือว่าช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เนี่ยจะเป็นช่วงอายุที่นักฟุตบอลสามารถเล่นฟุตบอลได้ดีที่สุดในชีวิตและพอถึง สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยเขาก็จะเลิกเล่นกันแล้วแต่ว่าในสมัยนั้นนะครับ มันมีค่อนข้างบ่อยนะที่ นักฟุตบอลหลายๆคนที่เขาได้ประกาศเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเขาก็เลิกขาดไม่ได้ส่วนมากแล้วพวกเขาก็จะกลับมาเล่นฟุตบอลกันอีกครั้งหนึ่งเสมอเลยไม่ว่าจะเป็นในประเทศตัวเองหรือว่าเป็นในสถานที่ที่มันห่างไกลออกไปอย่างเช่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาและถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดส่ง Super Thanks มาให้ได้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับและถ้าเราพร้อมกันแล้วนะยังไงก็ไปติดตามรับฟังเรื่องราวของจอร์จ เบสใน อี พี ที่หกนี้กันได้เลยครับผม ทุกคนรู้ดีครับว่าหลังจบฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซอร์ Matt Busby นั้นกำลังจะลงจากตำแหน่งแล้วและมันก็มีข่าวลือว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยครับได้พยายามจะดึงตัวของจ็อกสตีนหรือว่าจ็อกสไตน์ครับขึ้นอยู่ที่ว่าเราไปฟังสำเนียงของชาติไหนมาเนาะคือมันก็มีข่าวครับว่าจ็อกสตีนเนี่ยจะได้เข้ามารับตำแหน่งต่อจากเซอร์ Matt Busby หลังจากที่เขานั้นเพิ่งจะพาเซลติกคว้าแชมป์ลีกสมัยที่หกติดต่อกันได้สำเร็จและก็ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยครับจ็อกสตีนก็สามารถพาเซลติกคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ด้วยแถมยังผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจ็อกสตีนเนี่ยครับเขาถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดคนหนึ่งแห่งยุคเลยแถมเขานี่ยังได้รับการปฏิบัติราวกับเป็นพระเจ้าที่สกอตแลนด์ด้วยครับซึ่งเหมือนกับเซอร์ Matt Busby ที่อังกฤษไม่ได้ผิดเพี้ยนเพียงแต่ว่าชื่อเสียงของจ็อกสตีนเนี่ยมันค่อนข้างออกจะไปในแนวเผด็จการมากไปหน่อยมันเลยทำให้คนในสโมสรครับเริ่มรู้สึกแอบเป็นกังวลว่าจ็อกสตีนเนี่ยจะเหมาะสมกับที่ยูไนเต็ดจริงๆหรือเปล่าจากนั้นชื่อของดอนเลวีผู้จัดการทีมลีดส์ยูไนเต็ดก็ได้เริ่มถูกพูดถึง แต่ด้วยความที่เป็นอริกันของทั้งสองทีมเนี่ยครับมันเลยทำให้การโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือผู้จัดการทีมเนี่ยครับระหว่างทั้งสองทีมเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องยากมากๆที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ครับแมนยูจบลงภายใต้การดูแลของแฟรงค์โอฟาเรลผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้แต่ว่าแฟรงค์โอฟาเรลเนี่ยครับเขากลับไม่สามารถสานต่อความสำเร็จที่เซอร์ Matt Busby ได้ทำเอาไว้ได้ในขณะเดียวกันครับจอร์จ เบสก็เริ่มติดแอลกอฮอล์หนักมากขึ้นเรื่อยๆแต่ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ย มันก็ยังถือว่ายังดีอยู่ เขายังคงยิงประตูได้อันดับต้นๆของทีม แต่สุดท้ายแล้วแฟรงค์โอฟาเรลก็รู้สึกว่าเขาเริ่มจะรับกับพฤติกรรมของจอร์จเบสไม่ได้แล้ว ก่อนที่รายชื่อของจอร์จเบสจะไปอยู่บนกระดาษสำหรับคนที่จะถูกขายออกจากสโมสรในช่วงหลังจบฤดูกาล ก่อนที่สโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสนใจดึงตัวจอร์จเบสไปร่วมทีม เช่นเดียวกับดาร์บี้เคาน์ตี้ที่มีไบรอันคลัฟเป็นผู้จัดการทีม ที่เขาเพิ่งจะพาดาร์บี้ซิตี้ฉลองความยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จในเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งก็คือในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในขณะที่จอห์นบอนเขาก็ได้ติดต่อเข้ามาครับ ก่อนจะเอาไปป่าวประกาศว่าจอร์จเบสเนี่ยสนใจจะย้ายไปร่วมทีมบอร์นมัธและที่บอร์นมัธเนี่ยมันจะทำให้จอร์จเบสมีความสุขได้อย่างมากๆอย่างแน่นอน แต่จอร์จเบสก็ได้ออกมาปฏิเสธนะครับบอกว่าในตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะย้ายลงไปเล่นในลีกระดับดิวิชั่นสาม จนกระทั่งข้อเสนอที่มันตื่นเต้นที่สุดเนี่ยครับมันก็มาจากไคลฟ์ทอยผู้อำนวยการของสโมสรนิวยอร์กคอสมอสซึ่งจอร์จเบสเนี่ยครับเขาได้ออกมายอมรับว่าที่นิวยอร์กคอสมอสมันจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับตัวเขามากๆ เขาสามารถจินตนาการได้ว่าเขาจะเพลิดเพลินไปกับการมึนเมาได้ สองถึงสาม วันได้อย่างไม่มีปัญหา แต่สุดท้ายแล้วครับมันกลายเป็นว่ามันคือสัญญาที่หลอกลวง เพราะว่าทางนิวยอร์กคอสมอสเนี่ยครับพวกเขาไม่ได้ต้องการเซ็นสัญญาในระยะยาว พวกเขาต้องการให้จอร์จเบสย้ายไปเล่นเพียงแค่ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้น แต่ว่าในช่วงซัมเมอร์ครับในช่วงปิดฤดูกาลจอร์จเบสได้ไปพักผ่อนอยู่ที่ประเทศสเปน แต่ว่าจู่ๆเนี่ยเขากลับรู้สึกเจ็บตรงบริเวณขาขวาด้านบนครับอยู่ตรงใต้ขาหนีบ และพอผ่านไปวันสองวันขาเนี่ยมันก็เริ่มจะบวมขึ้นเรื่อยๆ เขาจึงได้ตัดสินใจเดินทางกลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ทันที และหมอก็ได้บอกว่ามันคืออาการหลอดเลือดดำที่ขาอุดตัน ซึ่งจอร์จเบสต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนเลยครับ แต่มันก็โชคดีนะครับที่การผ่าตัดเนี่ยมันสำเร็จออกมาอย่างปลอดภัย และเซอร์ Matt Busby ก็ได้เข้ามาเยี่ยมจอร์จเบสที่โรงพยาบาล มีการพูดคุยกันสอบถามกันเป็นปกติเลยครับ เป็นยังไงบ้าง ต้องพักกี่วัน อยู่โรงพยาบาลกี่วัน และคุณจะกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่ แต่ประโยคสุดท้ายนะครับก่อนที่เซอร์ Matt Busby เขาจะเดินออกไปเนี่ยเขาได้บอกกับจอร์จเบสว่า อย่าหายไปนานเกินไปนะ คุณจำเป็นต้องกลับมาลงสนามได้แล้ว ซึ่งกว่าจอร์จเบสจะกลับมาลงสนามได้เนี่ยครับ มันก็หมดช่วงเวลาระหว่างแฟรงค์โอฟาเรลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ เมื่อแฟรงค์โอฟาเรลมีผลงานที่แย่มากๆ เขาก็จำเป็นต้องออกจากสโมสรไป ก่อนที่ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างทอมมี่โดเชอร์ตี้จะได้เข้ามารับตำแหน่งต่อ เพียงแต่ว่าเรื่องของการพักฟื้นเนี่ยครับมันกินเวลานานกว่าที่เขาคาดเอาไว้ จอร์จเบสไม่สามารถลงสนามได้อีกเลยในฤดูกาลนั้น โดยที่ทอมมี่โดเชอร์ตี้ก็สามารถช่วยให้แมนยูรอดพ้นจากการตกชั้นได้สำเร็จ และฤดูกาลใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น จอร์จเบสเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้ว แต่เขายังไม่ฟิตเต็มร้อยครับ และเขาก็มีน้ำหนักตัวที่มากจนเกินไป ซึ่งในตอนนั้นอ่ะจอร์จเบสเขาหนักเกือบ แปดสิบ กิโลกรัมเลยครับ โดยที่น้ำหนักที่จอร์จเบสเขาได้บอกว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเขา มันอยู่ที่ หกสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นเอง นั่นมันก็แปลว่าเขาจำเป็นต้องลดให้ได้ราวๆ สิบ กิโลกรัมเลยครับ โดยที่ในตอนแรกเนี่ยทอมมี่โดเชอร์ตี้เขาก็ไม่ได้รีบเร่งให้จอร์จเบสกลับมาลงสนามนะครับ แต่ว่าหลังจากผ่านไป สิบเอ็ด นัด แมนยูสามารถเอาชนะคู่แข่งได้เพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นเอง ทอมมี่โดเชอร์ตี้เขาจึงได้มาขอให้จอร์จเบสลงเล่นในเกมที่เจอกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ในตอนเดือนตุลาคม และถึงแม้ว่าในเกมเนี่ยครับแมนยูจะสามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าหลังจากนั้น โอ้โห ตั้งแต่ ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมจนถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ โอ้โห ก็ สี่ เดือนเต็มๆอะครับ หรือว่า สิบเจ็ด นัดครับ ที่แมนยูนั้นสามารถชนะได้เพิ่มอีกเพียงแค่นัดเดียว ซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้นับบอลถ้วยพวกลีกคัพแล้วก็ เอฟ เอ คัพนะครับ เรานับเพียงแค่บอลลีกดิวิชั่นหนึ่งเพียงแค่อย่างเดียว เพียงแต่ว่าเกมที่มันเป็นปัญหาเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นในเกม เอฟ เอ คัพที่แมนยูจะต้องเจอกับพลีมัธ โดยที่ในช่วงก่อนเกมเนี่ยครับ จอร์จ เบสเขาได้รับแจ้งว่าเขาจะไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้เพื่อเป็นการลงโทษที่ตัวเขานั้นโดดซ้อมในเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งสาเหตุของการโดดซ้อมเนี่ยครับ มันก็เป็นเพราะว่าในช่วงที่จอร์จ เบสเขากำลังพักรักษาตัว เขาได้เริ่มต้นธุรกิจร้านเหล้าครับที่ชื่อว่า Slack Alice ที่กำลังอยู่ในช่วงการก่อสร้างและก็ตกแต่ง มันเลยทำให้ความสนใจในเรื่องของฟุตบอลของเขาเนี่ยครับมันลดน้อยลงไป แต่คือการที่แมนยูมีผลงานที่ไม่ค่อยดีเนี่ยครับจริงๆแล้วอ่ะมันมีหลายองค์ประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายของจอร์จ เบสที่ต้องกลับมาลงเล่นก่อนกำหนด เพราะว่าสถานการณ์ของทีมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ตัวเองก็ยังไม่หายดีด้วย ผู้จัดการทีมก็ไม่ใช่คนที่มีฝีมืออะไรที่ดีมากมาย และเมื่อรวมหลาย ๆ เหตุผลมาเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยครับ มันก็ทำให้แรงจูงใจในการเล่นฟุตบอลของจอร์จ เบสมันค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะจบฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แมนยูลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสอง นัด เก็บได้เพียงแค่ สามสิบสอง คะแนน จบอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด รองบ๊วยครับ แน่นอน พวกเขาตกชั้น และเมื่อแรงจูงใจมันไม่เหลือแล้วเนี่ยครับ จอร์จ เบสจึงได้ตัดสินใจประกาศแขวนสตั๊ดในตอนที่เขามีอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบแปด ปี และเขาก็ได้ไปเปิดร้านอาหารที่เป็นสไตล์ pub and restaurant ชั้นล่างเนี่ยครับจะขายอาหารสไตล์อังกฤษทั่วไปเลย fish and chips ไส้กรอก มันบด พายเนื้ออะไรพวกเนี่ย แต่ชั้นบนเนี่ยมันก็จะเป็นผับเอาไว้ดื่มกินกันครับ ซึ่งก็จะมีชื่อร้านว่าออกัส คือร้านออกัสเนี่ยครับมันก็ยังไม่ได้ไปได้ดีเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอย่างน้อยแล้วอ่ะจอร์จ เบสเขาดูมีความสุขมากขึ้นครับ และจอร์จ เบสก็ไม่เคยคิดจะกลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพอีกเลย จนกระทั่งเขาได้รับข้อเสนอจากทีมในระดับดิวิชั่นสี่ ซึ่งก็คือ Stockport Country ซึ่งได้มีการเซ็นสัญญาตามเงื่อนไขที่จอร์จ เบสเขาต้องการครับ นั่นก็คือจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อได้ลงเล่นเท่านั้น และเขาจะไม่ออกไปเล่นในฐานะนักเตะทีมเยือน ซึ่งจอร์จ เบสอ่ะเขาไม่เคยสนใจว่าจะต้องเล่นเต็มเวลาให้กับ Stockport เลย เกมกับ Stockport เนี่ยครับมันแทบจะไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลย มันเป็นเพียงแค่สถานที่ที่เขาเอาไว้โกยเงินเพียงแค่อย่างเดียวครับ ในขณะที่ร้านออกัสก็เริ่มจะรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ และตลอดเวลาที่เขาอยู่ที่สต็อกพอร์ตเนี่ยเขาได้ลงสนามไปเพียงแค่ สาม นัด แต่ก็สามารถยิงได้ สอง ประตูนะครับ ก่อนที่จะเป็นทางเชลซีที่ได้ติดต่อเข้ามา และเขาก็รับเงื่อนไขของจอร์จ เบสได้ทุกอย่างเลย แต่มันติดเพียงแค่อย่างเดียว นั่นก็คือเรื่องของค่าจ้าง จอร์จ เบสเนี่ยได้บอกว่าผมได้รับเงินจากทางสต็อกพอร์ตอยู่ที่ สามร้อย ปอนด์ต่อการลงสนาม หนึ่ง นัด ดังนั้นผมจึงเรียกกับทางเชลซีไป หนึ่งพัน ปอนด์ต่อ หนึ่ง นัด แต่สุดท้ายแล้วพวกเขานั้นมองว่ามันสูงเกินไป การเจรจากับเชลซีมันก็เลยจบลง น่าเสียดายมากๆ ที่ผมนั้นไม่เคยลงเล่นให้กับพวกเขาเลย ผมมีความทรงจำดีๆที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาอย่างมากมาย และเชลซี พวกเขานั้นเป็นทีมเดียวในประเทศอังกฤษ ที่ผมนั้นจะยอมลงเล่นให้นอกเหนือจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเมื่อการเจรจากับเชลซีมันจบลงครับ จอร์จ เบสได้รับข้อเสนอจากทางนิวยอร์กคอสมอสที่ต้องการซูเปอร์สตาร์สักคนหนึ่งให้ไปอยู่ในทีมด้วย แต่เขาไม่ใช่คนเดียวครับที่ทางนิวยอร์กคอสมอสได้เล็งเอาไว้ ซึ่งในครั้งเนี่ยครับพวกเขานั้นต้องการจะเซ็นสัญญาถาวรยาว สอง ปี เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาได้ตัดสินใจเซ็นสัญญากับเปเล่ไข่มุกดำเข้าไปร่วมทีมแทนก่อนที่มันจะเป็นทาง Los Angeles Aztecs ที่ต้องการนักเตะที่มีชื่อเสียงสักคนหนึ่งไปแข่งขันกับเปเล่ครับและจอร์จเบสเขาก็ได้เดินทางไปที่ แอล เอ เพื่อพบกับ ซี อี โอ จอห์นชาร์ฟเฟตและการเซ็นสัญญามันก็เสร็จสิ้นการที่จอร์จเบสกำลังจะได้ย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาสำหรับตัวเขาแล้วเนี่ยครับเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆผมรู้ว่าผมกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ผมกำลังจะเลิกพวกเหล้าบุหรี่และก็การพนันทั้งหมดซะผมรู้มาตลอดว่ามันไม่ดีผมรู้มาตลอดว่าผมควรจะต้องเลิกแต่ผมก็ยังทำมันไม่ได้แต่ผมนั้นต้องการจะกลับมาเล่นฟุตบอลให้สนุกอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนแรกเนี่ยครับจอร์จเบสเขาก็คิดว่าฟุตบอลที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันคงไม่ได้มีดีอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกความเข้มข้นมันก็คงสู้กับทีมระดับดิวิชั่นสี่ที่เขาไปเล่นที่สต็อกพอร์ตไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ไปไปมาๆครับเขากลับไปเห็นรายชื่อนักเตะแต่ละคนที่ย้ายมาเล่นที่สหรัฐอเมริกาเปเล่ฟานเบคเคนบาวเออร์โยฮันคาฟกอร์ดอนแบงส์แล้วก็รวมถึงคาร์ลอสอาลเบโตซึ่งจอร์จเบสบอกว่าเขาตกใจมากๆที่เขาได้เห็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกหลายคนต่างย้ายมาเล่นอยู่ที่นี่และในช่วงเวลาที่อเมริกาเนี่ยครับโดยรวมแล้วอ่ะจอร์จเบสก็มีผลงานที่ดีนะครับเขาสามารถยิงได้มากถึงสิบห้าประตูจากการลงสนามไปเพียงแค่ยี่สิบสามนัดโดยที่ในฤดูกาลแรกเนี่ยครับมันเต็มไปด้วยความสนุกตื่นเต้นมันมากกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้ในตอนแรกเยอะมากๆและเขาก็ยังได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เป็นสาวสวยที่ชื่อว่าอัลเจราแมคโดนัลเจนส์ก่อนที่จอร์จเบสจะได้รับข้อเสนอจากทางฟูลแลมโดยมีผู้จัดการทีมอย่างอเล็กซ์สต็อกแถมกัปตันทีมเนี่ยมันก็ยังเป็นบ๊อบบี้โมด้วยครับโดยที่ฟูลแลมนั้นสามารถทะลุไปถึงในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จในเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็พลาดไปนะครับโดยเป็นการพ่ายแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมเก่าของบ๊อบบี้โมนั่นเองครับก่อนที่มันจะกลายมาเป็นปัญหาครับตรงที่ตารางการแข่งขันระหว่างลีกอังกฤษกับอ่าลีกสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับมันอยู่ในช่วงเวลาทับซ้อนกันแต่สุดท้ายแล้วมันก็มีการพูดคุยกันครับแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายกันได้สำเร็จแต่ยังไงความจริงก็คือความจริงครับความจริงที่มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือในใจของจอร์จเบสเนี่ยเขาไม่เคยคิดจะเล่นให้กับทีมอื่นที่นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซีจริงๆนะครับแต่ว่า ความฝันที่เขาอยากจะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพให้ได้เนี่ยมันยังคงติดอยู่ในใจเขามาโดยตลอดและเขาก็เชื่อว่าฟูลแลมที่สามารถเกือบคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ในฤดูกาลที่แล้วมันจะสามารถทำให้ความฝันของเขานั้นประสบความสำเร็จได้มันเลยเป็นอะไรที่ล่อตาล่อใจเขามากๆเลยครับจนสุดท้ายจอร์จเบสจึงได้ตัดสินใจย้ายกลับมาที่อังกฤษเพื่อเข้าร่วมทีมฟูลแลมแต่ชีวิตของจอร์จเบสที่ฟูลแลมเนี่ยครับมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดนะคือเราต้องบอกว่ามันแย่มากๆเลยแหละครับมันแย่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเมื่อฟูลแลมทำผิดสัญญาหลายอย่างมากเลยครับไม่ยอมทำตามข้อสัญญาที่ได้เซ็นกันเอาไว้อย่างเช่นการหาอพาร์ตเมนต์หรูๆให้กับจอร์จเบสได้พักอาศัยแต่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆที่สภาพแบบเละมากๆไม่เหมาะสำหรับนักฟุตบอลเลยแม้แต่นิดเดียวพวกรถหรูแล้วก็พวกโบนัสในการเซ็นสัญญาครับหรือว่า sign-on fee ค่าเซ็นสัญญานะครับมันเป็นสองอย่างที่จอร์จเบสไม่เคยได้รับเลยทั้งๆที่มันมีการเซ็นตกลงกันอยู่ในสัญญาแล้วแท้ๆและเมื่อเวลามันผ่านมาเรื่อยๆอันเจล่าแมคโดนัลด์เจนส์ที่เขาได้ย้ายตามมาอยู่ด้วยกันที่ลอนดอนเธอเริ่มทนกับสภาพอพาร์ตเมนต์ไม่ไหวครับจนกระทั่งในวันหนึ่งหลังจบการแข่งขันจอร์จเบสได้เดินทางกลับมาถึงบ้านก่อนที่เขาจะพบว่าแองจี้เธอได้เก็บกระเป๋าย้ายออกไปแล้วก่อนที่จะมีการโทรศัพท์ไปพูดคุยกันครับและเธอก็ได้บอกว่าเธอทนอยู่ในสภาพแบบนั้นไม่ได้แล้วเธอไม่ไหวแล้วเธอจะออกไปหางานทำก่อนที่ความเครียดของเขามันจะค่อยๆสะสมและจอร์จเบสก็กลับไปดื่มเหล้าอีกครั้งหนึ่งหนึ่งเดือนหลังจากที่แองจี้เขาจากไปครับเขาดื่มเหล้าเหมือนกับว่ามันไม่มีวันพรุ่งนี้และในเมื่อรถยนต์ที่ทางฟูลแลมให้สัญญาไว้มันไม่เคยมาถึงเขาจึงได้ขอยืมรถของเพื่อนของเขามาขับครับซึ่งเป็นรถอัลฟาโรเมโอเมาและขับสุดท้าย พุ่งอัดกับเข้าเสาไฟเต็มๆแถมจอร์จเบสไม่รัดเข็มขัดนิรภัยอีกตัวจอร์จเบสเนี่ยถูกเหวี่ยงออกจากกระจกหน้ารถและก็โชคดีมากๆที่เขาไม่ตายครับก่อนที่จะมีผู้ชายคนหนึ่งครับที่เขามาเดินเล่นอยู่แถวนั้นพอดีเขาได้เห็นเหตุการณ์และเขาก็ได้โทรเรียกรถพยาบาลก่อนที่คุณหมอเนี่ยจะได้ทำการเย็บหน้าของจอร์จเบสตั้งแต่ขอบตาจนมาถึงแก้มเนี่ยครับรวมทั้งหมดห้าสิบเจ็ดเข็มซึ่งครึ่งหน้าของจอร์จเบสเนี่ยครับที่มันถูกถลายไปกับพื้นเนี่ยและก็รวมถึงโดนพวกเศษกระจกรถพวกนี้ด้วยครับมันไม่สามารถเปิดให้กับคนนอกได้เห็นได้และถ้าคิดว่ามันแย่ที่สุดแล้วนะครับมันยังแย่ไม่พอเพราะว่าอีกไม่นานจอร์จเบสได้รับข่าวร้ายว่าคุณแม่ของเขาหัวใจวายมันเป็นช่วงเวลาที่แย่ไปหมดเลยครับแฟนทิ้งเมาและขับเกิดอุบัติเหตุรถชนจนเกือบตายคุณแม่ก็มาหัวใจวายอีกโอเคแหละบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะทำตัวของเขาเองแต่ว่าในภาพรวมแล้วครับมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีของจอร์จเบสเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับแองจี้พอเธอได้ทราบข่าวทั้งหมดแล้วเธอจึงตัดสินใจเดินทางกลับมาหาจอร์จเบสก่อนที่จอร์จเบสจะขอให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกลับมาสร้างครอบครัวกันอีกครั้งและคราวนี้แหละครับพวกเขาจึงได้ตัดสินใจซื้อห้องพักห้องหนึ่งครับที่มันจะสามารถทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นดีขึ้นได้และคุณแม่ของจอร์จเบสก็สามารถรอดพ้นจากความตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์เลยครับก่อนที่ในช่วงฤดูร้อน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จอร์จเบสจะขอแองจี้แต่งงานและเมื่อหมดสัญญากับฟูลแลมเขาได้ย้ายกลับไปเล่นให้กับลอสแอนเจลิสแอตเทคอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เขาจะได้รับโทรศัพท์จากทางคุณพ่อของเขาว่าตัวของคุณแม่เนี่ยได้เสียชีวิตลงไปจริงๆแล้วเหตุมันก็มาจากการดื่มแอลกอฮอล์ไม่หยุดทั้งๆที่ตัวเขาเพิ่งจะรอดพ้นจากความตายมาได้ไม่นานเอง